กลับไวจังเพื่อน เกืมพอวันเนี้ยไปละ
เกิมเกิม เกิมเกิม
กลุ่มกลุ่มก็ถึงตายดื่มไหมครับ
속 깊은 어딘가 여전한 소년이 있어
เคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย อ๋อ
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง
บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินผ่อนต่ำแสนละ 555 บาทต่อเดือน สมัครวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
มงฟ้าต้องยกให้ Salt King Herb ค่ะ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ปากสะอาด มงลงจริงๆ
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง คุ้มประกันสูงสุด 10 ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
ถึงแล้วดินแดนมหัศจรรย์ สวยเต็มตา
E20S Evo เต็มถัง จ่ายผ่าน QR code นะคะ
เปิดวาร์ปมาหลงกับประสบการณ์ใหม่ที่บางจาก GPS ยังหลงเลย
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง คุ้มประกันสูงสุด 10 ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน อร่อย
คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
เกือบ 20 ปีที่แล้ว มีชายที่ต้องจากไปในวันที่ลูกเกิด มีชายที่สัญญาจะเล่นเพลงให้คนรักฟังตลอดชีวิต มีแม่ที่รักลูก แม้ไม่ได้ให้กำเนิด พ่อที่บอกรักไม่ได้ แต่ให้ได้แม้ชีวิต
กับทุกเรื่องราวความรักที่ทำให้เสียน้ำตา 80 ปีไทยประกันชีวิต ผู้บุกเบิกหนังโฆษณารักเรียกน้ำตา นำโฆษณากลับมาให้รับชมอีกครั้งที่ YouTube Playlist The Original Advertising
อร่อยกรอบ Pringles เพิ่มความมันให้ทุกแมตช์ เปิดความมันด้วย Pringles
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษ 4 ตัว SOLO โซโล
ใหม่อิชิตัน No Sugar 0แคลอรี่ อร่อยดี มีคาเทชิน
ดื่มนมตราหมีโกลที่มีคุณประโยชน์ทั้ง 7 แล้ว go ลุยไปให้สุดฝัน Go สู้ตายเพื่อเป้าหมาย Grow กล้าออกไปให้โลกเห็น นมตราหมีโกลกับ 7 คุณประโยชน์ อร่อย ตอบโจทย์ได้ทุกวัน
ใหม่อิชิตัน No Sugar 0แคลอรี่ อร่อยดี มีคาเทชิน
Shopee 12 12 ลดใหญ่วันเกิด 12ถึง15 ธันวาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย คิวมินซีเครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้ง เพิ่มโปรตีนในทุกวันโดย Dutch Mill Pro Lac Super Power จาก PTT Station ท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมติโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
11